สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn และคุณครูนาเดียกับวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .2 เช่นเดิมนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมไปหยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรมาเรียนกับคุณครูได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของวรรณยุกต์ค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนกันเรื่องของรูปวรรณยุกต์ไปแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์กันบ้างค่ะ ถ้าใครจำได้นะคะ เมื่อคาบที่แล้วเราพูดถึงรูปวรรณยุกต์4รูป ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวาค่ะ แต่ว่าเสียงของวรรณยุกต์มีมากกว่ารูปอีกนะคะ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมด4รูป แต่ว่าเสียงของวรรณยุกต์มีกันทั้งหมด5รูปด้วยกันค่ะ เสียงวรรณยุกต์ที่มี5รูปก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวาค่ะ เสียงไหนนะคะ นักเรียนที่เพิ่มขึ้นมา เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา 5 เสียงด้วยกันนะคะ เราสามารถนะคะใช้นิ้วของเรานะคะ ช่วยในการจำเสียงได้ค่ะนะคะ นิ้วโป้งนะคะ ก็คือเสียงสามัญนะคะ นิ้วชี้ก็คือเสียงเอก นิ้วกลางก็คือเสียงโท นิ้ว นางก็คือเสียงตรี แล้วก็นิ้วสุดท้ายนิ้วก้อยก็คือเสียงจัตวาค่ะ ทั้ง5นิ้วนะคะ 5 คนนี้จะมาช่วยเราผันเสียงให้ได้ เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เราเด็กลองทวนกันอีกครั้งนะคะ สามัญ เอก โท ตรี แล้วก็จัตวานะคะ โป้ง สามัญ เอก โท ตรี แล้วก็จัตวาค่ะ ใครที่ไม่มีตุ๊กตาก็ใช้นิ้วของตัวเองนะคะ เอาขึ้นมาได้เลย สามัญ นิ้วโป้ง เอก โท ตรี แล้วก็จัตวาค่ะ วันนี้เราจะมาฝึก ผันคำให้ตรงกับเสียงกันนะคะ ฝึกผันคำกันนะคะ เพื่อนเรานะคะ น้องอาลีจะมาช่วยกันชวนเราฝึกผันวรรณยุกต์ของคำที่กำหนดให้นะคะ ในตัวอย่างคำแรกเลยค่ะ เป็นคำว่าตัวค่ะนะคะ เด็กๆเอานิ้วทั้ง5ขึ้นมาช่วยกันผันได้เลยนะคะ เราจะผันให้ครบทั้ง5เสียง แล้วจะดูว่าคำที่เราพูดเนี่ยไปอยู่ตรงนิ้วไหนของเรานะคะ พร้อมแล้วคำแรกคำว่าตัวผันเลย ตัว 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 ตัวเราเจอตัวที่นิ้วโป้งของเราที่เราตกลงกันไว้ก็คือเสียงสามัญนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวก็คือเสียงสามัญคุณครูเขียนเอาไว้นะคะ สามัญ ต่อไปนี้อาจจะเขียนตัวย่อว่าสอเสือนะต่อมาคำว่าเดียวค่ะเรามาผันกันค่ะ เดียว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 ผันให้เก่งนะคะเดียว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  ก็เสียงสามัญเหมือนกันนะคะ ถัดมาคำว่าเจอค่ะเจอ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 นะคะเจอเจอที่เสียงแรกเลยเสียงสามัญ ใครที่ยังเผลอผัน เจอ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 แสดงว่าเราผิดนะคะผันผิดเราต้องค่อยๆไล่ไปจากเสียงต่ำไล่เป็นลำดับชั้นขึ้นไปเสียงสูงวันนี้ยังไม่เก่งไม่เป็นไรค่ะค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆเจอคำไหนที่เราอยากผันผันเลยนะคะ หันไปมองชื่อเพื่อนคุณพ่อคุณแม่ผันได้หมดเลยนะคะอ่ะมาดูคำต่อไปค่ะคำว่าเต่าค่ะ เต่า จะเริ่มเต่าไม่ได้นะเราต้องเริ่มจากเสียงเบาๆเสียงแรกก่อนเต่าเต่าเต้าเต้าเต่า เต่าเต่าเต้าเต้าเต่านะคะเจอเต่าที่ไหนคะเต่าเต่า เจอที่ นิ้วชี้ก็คือเสียงเอกนั่นเองค่ะ ต่อไปคุณครูจะเขียนออ่างแล้วนะคะถ้าเจอเสียงเอกอีกนะคะถัดมาคำว่าออมค่ะ ออมออมอ้อมอ้อมออม ออมออมอ้อมอ้อมออมเจอออมที่นิ้วโป้งก็คือเสียงสามัญนั่นเอง ถัดมาค่ะคำว่าแก่ค่ะ ลองแก่จะขึ้นแก่เลยไม่ได้นะต้องเอาแบบไม่มีวรรณยุกต์ซะก่อนก็คือคำว่าแก่ลองดูซิใช่ไหมแก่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 ค่ะแก่แก่เจอแก่ที่มานิ้วชี้นะคะก็คือเสียงเอกแน่เลยเนาะ อันนี้ไม้เอกเสียงเอกไม้เอกเสียงเอกนะต่อมาคำว่ากาค่ะ กา กา ก้ากา กา กา กาก้ากากากาเสียง นิ้วโป้งก็คือสามัญค่ะ ถัดมามีคำว่าโจไม่มีวรรณยุกต์เลยก็น่าจะเป็นเสียงแรกแล้วเนาะโจ โจ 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 โจค่ะ โจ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 อยู่ที่เสียงสามัญนิ้วโป้งค่ะเก่งมากนะคะต่อมาคำว่าดีค่ะมาผันพร้อมกันอีกทีเอานิ้วของนักเรียนขึ้นมาด้วยดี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 ค่ะดีก็คือเสียงสามัญเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาคำว่าปาค่ะ ปา ป่า ป้าป้าป๋านะคะปาก็คือเสียงสามัญเหมือนกันนะ คุณครูมีคำว่าบ้านค่ะลองมาผันกันนะคะถ้าเอาไม้โทออกไปจะอ่านว่าบานนะบอสระอานอบานเริ่มที่บานแล้วกันนะคะบานบานบ้านบานบาน บานบานบ้านเจอบ้านแล้วหยุดเลยหยุดที่นิ้ว กลางค่ะสามัญเอกโทก็คือเสียงโทนั่นเองนะคะคุณครูจะเขียนทอทหารเฉยๆหรือเขียนคำว่าโทให้นักเรียนดูไปเลย ตั้งแต่นี้นะคะเราจะลองมาฝึกผันคำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างกันก่อนนะคะคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ต่างๆค่ะ คำที่มีเสียงวรรณยุกต์สามัญนะคะเช่นคำว่าปู นา มี เจอ แพ โตแบบนี้นะคะเป็นคำที่มีเสียงวรรณยุกต์สามัญสังเกตได้ว่าคำที่มีเสียงวรรณยุกต์สามัญนั้นจะไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยเป็นแน่นอนนะคะ คำที่มีเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์แน่นอนนะแต่ไม่ใช่ทุกคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นเสียงสามัญนะ คำที่เป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์แน่นอนถัดมาอันที่มีรูปวรรณยุกต์เอกค่ะ มีคำว่าไก่มีขอโทษค่ะคำที่มีเสียงวรรณยุกต์เอกนะคะมีคำว่าไก่ ไข่ เป็ด ตัก ฝ่ายหย่านักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ไก่เนี่ยเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกที่มีไม้เอกเนาะ ไข่เป็นเสียงวรรณยุกต์เอกที่มีไม้เอกนะคะ แต่ว่าเป็ดเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกที่ไม่มีไม้เอกอ๋อไม่เห็นมีเลยอะทำไมอะ คำว่าตักค่ะเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกที่ไม่มีไม้เอกเช่นกัน ทำไมเนี่ย คำว่าฝ่ายเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกที่มีไม้เอกและคำว่าหย่าเป็นเสียงวรรณยุกต์เอกที่มีไม้เอกค่ะ จริงเหรอคะคุณครูคำว่าเป็ดเสียงเอกจริงๆเหรอคะคุณครูถ้าคุณครูจะผันคำว่าเป็ดให้นักเรียนฟังนะคะต้องเริ่มจากเสียงต่ำๆเบาๆก่อนนะคะเป็ดเป็ดนี่มันเขียนไม่ได้เนาะเป็ด เป็ด เนี่ยเจอเป็ดแล้วเป็ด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 ไม่เขียนไม่ได้นะคะเป็ดเขียนได้แบบนี้แต่เป็นเสียงเอกนะลองผันซ้อมดูนะคะเป็นเรื่องจริงถัดมาคำว่าตักค่ะตักตักเขียนไม่ได้ตักเบาๆเสียงเริ่มจากเสียงแรกก่อนตัก ตักพอเป็นตักเนี่ย ไม่มีวรรณยุกต์เอกแต่ว่าเป็นเสียงเอกค่ะ มาดูคำที่มีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงโทกันบ้างจะมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมนะมาดูซิ คำแรกค่ะคำว่าแก้กอแอแกไม่โทแก้รูปโทเสียงวรรณยุกต์โท คำว่าเข้าค่ะรูปโทเสียงวรรณยุกต์โท คำต่อไปคำว่าว่าววออาวาวาวไม่เอกว่าวเอ้า คำนี้ก็ต้องเดี๋ยวกลับมาดูกันนะมอแอแม่ไม่เอกแม่อ้าวแม่รูปวรรณยุกต์เอกก็จริงอะแต่เป็นเสียงโทจริงเหรอหอไอหายไม่โทให้อันนี้มันเป็นเสียงโทรูปโทก็เข้าใจเนาะอันนี้ค่ะคำว่าพวก ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยแต่ออกเสียงโทจริงหรือเปล่ามาดูกันนะคะเรามาผันคำว่าว่าวพร้อมๆกันค่ะ ว่าวว่าวว่าวนะคะว่าวว่าวว่าวนะคะเสียงที่3จริงๆด้วยนิ้วกลางของเราค่ะก็คือเสียงโทนะคะ แม่แม่แม่เช่นกันค่ะนิ้วกลางของเราค่ะก็คือเสียงโทนะคะ พวกพวก พวกก็เจอที่เสียงโทเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะนักเรียนบางทีนะคะรูปวรรณยุกต์ก็อาจจะไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ก็ได้นะคะดูต่อไปค่ะต่อไปเป็นคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ตรีค่ะอย่างที่คุณครูบอกไปนะคะว่าไม้ตรีกับไม้จัตวาเนี่ยใช้ได้เฉพาะอักษรกลางเท่านั้นเพราะฉะนั้นอักษรอื่นๆนะคะที่จะเป็นเสียงตรีเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ตรีก็ได้เนาะมาดูคำแรกค่ะคำว่ายักษ์ คำนี้ไม่มี วรรณยุกต์รูปตรีแต่เป็นเสียงตรีค่ะคำว่าโต๊ะมีรูปตรีเสียงตรีคำว่านับไม่มีค่ะคำว่าแค้นเป็นรูปโทแต่เสียงตรีค่ะ คำว่าแพ้เป็นรูปโทแต่เสียงตรีค่ะคำว่าน้ำเป็นรูปโทแต่เสียงตรีค่ะเอาละค่ะนักเรียนลอง มาพิสูจน์กันนะคะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะว่ามันเป็นเสียงตรีจริงไหมนะคะเรามาผันคำว่ายักษ์กันค่ะยักษ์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 เสียงตรีนิ้วนางของเรานะคะสามัญเอกโทแล้วก็ตรีนะคะตัวนี้นะคะ ยักษ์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 ใช่ นับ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 ก็ใช่แคนแคนแคนแค้นก็ใช่แพ้แผ่แพ้แพ้ก็ใช่น้ำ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 ก็ใช่ค่ะเห็นไหมคะนักเรียนมันมีโอกาสที่รูปวรรณยุกต์ไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ก็ได้นะนี่แหละค่ะที่เป็นสาเหตุให้เราต้องฝึกผันนะคะเพราะว่าบางทีเราเห็นเป็นรูปโทก็จริงเห็นเป็นรูปเอกก็จริงแต่ก็ไม่ใช่เสียงเอกไม่ใช่เสียงโทนะ เอาละค่ะมาดูคำต่อไปค่ะคำที่มีเสียงวรรณยุกต์จัตวาค่ะนะคะ คุณครูบอกว่าไม้ตรีกับไม้จัตวาใช้ได้เฉพาะอักษรกลางเท่านั้นที่เหลือทั้งหมด ไม่ได้ใช้ไม้ตรีกับไม้จัตวาเลยค่ะ คำว่าเดี๋ยวนะคะ ใช้รูปจัตวาได้ถูกต้องคำว่าปุ๋ยใช้รูปจัตวาเสียงจัตวาถูกต้องคำนี้ค่ะคำว่าหนูค่ะนะคะไม่มีรูปจัตวาคำว่าขายไม่มีรูปจัตวาคำว่าเก๋มีรูปจัตวาใช้ได้ค่ะคำว่าถึงไม่มีรูปจัตวาค่ะนะคะเห็นไหมคะนักเรียนเดี๋ยวเราจะลองมาพิสูจน์กันเหมือนเดิมนะคะว่าหนูขายถึงใช่เสียงจัตวาหรือเปล่านะคะเสียงสามัญเอกโทตรีแล้วก็จัตวาสุดท้ายนิ้วก้อยนี่นะจริงหรือเปล่านะคะ นูหนูนูนูหนู จริงด้วยคายคายค่ายคายขายนะคะ ถึงถึงทึ่งถึงถึงนี่นิ้วก้อยทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเสียงจัตวาจริงๆนะคะนักเรียน เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะอย่างคุณครูมีตัวอย่างนะคะเป็นคำมาให้แล้วนักเรียนเห็นคำแล้วก็เห็นรูปวรรณยุกต์แล้วแต่เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่า รูป วรรณยุกต์จะตรงกับเสียงวรรณยุกต์ไหมนะคะคำแรกค่ะคำว่าย่าค่ะย่านักเรียนเห็นรูปวรรณยุกต์อะไรคะ รูปวรรณยุกต์เอกใส่ไปเลยไม้เอกแบบนี้ แล้วเสียงวรรณยุกต์ล่ะ ยังไม่ต้องตอบคุณครูค่ะ มาผันด้วยกันก่อนค่ะ ยา ยา ย่า ยา หยาเจอย่าที่นิ้วอะไรคะยาหยาย่าเจอที่นิ้วกลางก็คือเสียงสามัญเอก โทนั่นเอง รูปวรรณยุกต์เอกแต่เสียงวรรณยุกต์โทตรงกันไหมคะ ไม่ตรงกันค่ะ ถัดมาดูคำต่อไปคำว่าแม้ค่ะรูปวรรณยุกต์เด็กๆเห็นแล้วตอบคุณครูทันทีว่าเป็นรูปวรรณยุกต์โทค่ะแต่เสียงวรรณยุกต์นั้นจะเป็นอะไรมาเช็คกันมาตรวจสอบกันค่ะ แม่แม่แม่ แม่แหมเจอเสียงที่เท่าไหร่คะ4นะนิ้วนางของเราดูเลยค่ะแม่แม่ แม่แม่นิ้วนางนะคะเสียงตรีค่ะ รูปวรรณยุกต์ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ไหมคะนักเรียนไม่ตรงนะคะเป็นไปได้จริงๆนะ ถัดมาคำว่าแพงค่ะแน่นอนค่ะคำนี้ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เมื่อไม่มีรูปขอโทษนะคะเมื่อไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ น่าจะไม่มีเสียงวรรณยุกต์ไปด้วยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แพง แพงแผงแพงแผงแผงไม่มีเสียงวรรณยุกต์ไม่ได้นะคะแม้จะไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่ก็มีเสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียง สามัญค่ะเขียนลงไปได้เลย เสียง สามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นเสียงสามัญค่ะถัดมาคำว่าร้อยค่ะรูปวรรณยุกต์เห็นแล้วเขียนลงไปเลย รูปไม้โท ผันพร้อมกันร้อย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 รูปโทแต่เสียงที่สี่เสียง นี่ตรีค่ะ ถัดมาค่ะคำว่าฝ่ายรูปที่เห็นคือรูปไม้เอกใช่เลยขออนุญาตนะคะ ไม้เอกค่ะ เสียงวรรณยุกต์ฝ่ายฝ่าย ฝ่ายฝ่ายเสียงที่สองก็คือเสียงเอกตรงกันค่ะ มีตรงก็ด้วยนะมีไม่ตรงก็ด้วยนะคะคำว่าไข้เห็นเป็นไม้โทนะคะ รูปไม้โทผันกันค่ะ ใคร ใคร ไข่ ไข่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 ไข ไข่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 ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์โทจะอ่านว่าไขนะแต่เวลาผันเสียงต้องเริ่มจากเสียงต่ำสุดไข่ไข่ไข่เจอที่เสียงโทค่ะ รูปตรงกับเสียงแล้วนะคะ อีก4คำคำว่าเต่ารูปอะไรคะ รูปเอกค่ะดีมาก ผันสิเต่าเต่า รูปเอกก็เสียงที่สองก็คือเสียงเอกด้วยนะคะ ถัดไปค่ะคำว่าโบค่ะ รูปจัตวานะคะรูปจัตวา ส่วน เสียงมาผันกันโบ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  โบ เสียงสุดท้ายเลยเสียงจัตวาแน่นอนจัตวาเขียนแบบนี้นะคะ ถัดไปค่ะคำว่าดูค่ะดูไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์ผันดูซิ ดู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  ดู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 เจอดูตั้งแต่เสียงแรกเลยก็คือเสียงสามัญค่ะไม่มีรูปแต่มีเสียงนะเสียงสามัญ ถัดมาค่ะคำว่าผิงอันนี้ก็ไม่มีรูปเหมือนกัน ไม่มีรูปเหมือนกันแต่จะเป็นเสียงอะไรนั้นมาลองผันกันค่ะพิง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 ผิงอ้าวไม่มีรูปแต่เป็นเสียงอะไรไปได้ เสียงจัตวาไปได้พิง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 ผิงเจอผิงที่เสียงจัตวาค่ะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยเนาะ คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์แน่นอนนะคะแต่ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่ใช่เสียงสามัญทุกคำนะนักเรียน เอาละค่ะวันนี้นะคะคุณครูขอสรุปให้นักเรียนฟังเลยในการเรียนเรื่องเสียงวรรณยุกต์นะคะบางครั้งเนี่ยรูปวรรณยุกต์ก็ไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์นะคะและการผันวรรณยุกต์เนี่ยนะคะก็เป็นการผันเสียงคำนะคะให้แตกต่างกันไปตามหมู่อักษรค่ะอักษรสามหมู่ของเราก็มีอักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะลองไปทบทวนค่ะใครที่ยังจำอักษรสูงกลางต่ำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะในคาบต่อๆไปเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันค่ะตอนนี้กลับไปทบทวนกับหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรนะคะเพื่อที่จะทบทวนเรื่องรูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ก่อนค่ะแล้วก็อย่าลืมค่ะนักเรียนฝึกผันได้กับทุกคำเลยหันไปเห็นเพื่อนผันชื่อเพื่อนหันไปเห็นสิ่งของผันสิ่งของผันสองพยางค์อาจจะยากเกินไปผันพยางค์เดียวนะคะเช่นเพื่อนชื่อเมก็ผันเลยเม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  หันไปเห็นดินสอก็ผันเลยดิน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 ซอสอซอซอสอแบบนี้นะคะฝึกผันทุกพยางค์เลยเราก็จะเก่งได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอสวัสดีนักเรียนแล้วก็บ๊ายบายนักเรียนก่อนพบกันใหม่คาบหน้าค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education